สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ที่นี่เลยครับ สนามทดสอบของ BMW นะฮะเรามาลองนี่ BMW X5 ฮะ xDrive 45e M Sport ใหม่ฮะ gen นี้เป็น gen ที่ 4 แล้วนะฮะ ไม่ได้มาแค่เครื่องยนต์แต่มาพร้อมกับ Plug-in Hybrid ซึ่งให้กำลังมากมายเลยฮะ เท่าที่ได้ทดลองขับเบื้องต้นนะฮะ ยังไม่ได้เต็มที่ เดี๋ยวเราจะไปลองขับในสนาม เครื่องยนต์ของเขานี่ยังเป็น 6 สูบนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้ด้วย รับรองได้ว่าสนุกสนานแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง อีกสักครู่จะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้มาอยู่ในรถแล้วนะฮะ ออกเดินทางแล้วตอนนี้เราก็ต้องบอกว่า รถค่อนข้างใหญ่ก็ตามสไตล์ X5 ครับ แต่ว่าความเจ๋งราคาอะไรพวกนี้ครับ เติมไฮบริดขึ้นมาออปชั่นค่อนข้างครบครับ ขาดอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองที่เขาบอกแล้วก็ เครื่องยนต์ ทำงานร่วมกับมอเตอร์นี่ให้กำลังถึงขนาด 600 นิวตันเมตรนะฮะแรงบิดสูงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือแรงม้า 2 อย่างรวมกัน 394 แรงม้า โอ้โห คุณลองนึกสภาพดูในการขับนี่ แรงขนาดไหนถึงจะตัวใหญ่ลำใหญ่แต่ว่าโอ้โหไปได้นิ่งๆ เนียนๆเลยบอกได้เลยฮะ แล้วที่สำคัญคือ เขา เป็นถุงลม สไตล์เดียวกับซีรีส์ 7 เป็น Luxury Car ไปแล้วนี่ฮะ เป็นถุงลมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ ขับตอนนี้นะดีมากๆเลยครับ ที่ผมขับมานี่คือมีความนุ่มมากในการ ทรงตัวอะไรต่างๆ แต่ยังไม่ถึงสถานีที่เป็น gymkhana ออฟโรดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ส่วนดีไซน์ก็ ยังเป็น ดีไซน์ของ BM รุ่นใหม่แล้ว ก็คือไฟ 2 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นมี LED อะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างครบครับผม มีที่สำคัญคือ M Sport ก็ปั๊มเบรกด้วย แม็กด้วย โอ้โห เห็นลายกันชัดๆ เท่ๆ ไปเลยฮะ แต่ตอนนี้ที่ขับมาเนี่ยที่จับได้ก็คือความนุ่มฮะ การทรงตัวของตัวรถค่อนข้างดี ต้องบอกว่าเพราะว่าคือเป็นถุงลมเนี่ยฮะค่อนข้างดี ดีไซน์ภายในก็โอเคครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า X5 เนี่ยตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวที่แล้วตัว 30 ตัวนี้มาเป็น 45 แล้ว 45e ก็ต้องบอกว่า เขาคงความเป็น รถสไตล์ SUV ที่มีความสปอร์ตอยู่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ SUV ที่เชื่องช้าอืดอาด แต่เขาเป็น SUV ที่มีความสปอร์ต และยิ่งได้ Plug-in Hybrid เข้ามาร่วมด้วยในการ สร้างกำลังเนี่ย โอ้โห มันยิ่งไปกันใหญ่เลยความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ ขับทันทีที่เรากดเนี่ยแล้วมี e-boost มาด้วย เรากดปุ๊บนี่มันมีโอ้โห พลังมันถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 10 วิจากไฟฟ้าครับแล้วเดี๋ยวลองกดหาอัตราเร่งดูช่วงนี้พอมีทางยาวๆ ไปครับ โอ้โห ขึ้นเร็วมากครับ โอ้โห เร็วจริงๆผมเมื่อกี้เราลองอัตราเร่งแล้วนะฮะ ใช้ได้มาก ส่วนดีไซน์เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าข้างในเขาก็ค่อนข้างหรูหราจะเป็น BM รุ่นใหม่หมดแล้วนะฮะก็จะเป็น ชุดคอนโซลกลางก็จะเป็นแบบ รถซีดานของเขาแล้วกลุ่มซีดานรุ่นใหม่ๆ จะเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยฮะ แล้วก็ มันเป็นเหมือนกับภาษาดีไซน์ของเขา design language แล้วมันก็ ใช้ได้มากครับ มี paddle shift มาให้ด้วยนะ นี่ฮะ paddle shift พวงมาลัย3ก้านปั๊ม M Sport ล้อแม็กขนาดใหญ่ฮะ ที่สำคัญ ปั๊มเบรกฮะ คาลิเปอร์เป็นของ M เลย สีฟ้ามาเลยก็แสดงว่าคือนี่คือของแท้จริงๆฮะ นี่เป็น M มาด้วยครับ ใช้ได้ครับ ยิ่งขับยิ่งชอบฮะดีไซน์เราก็จะเห็นนะไฟท้าย เขาก็จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะก็คือ ตรงกลางจะเป็น รมดำนะฮะ ก็คือรมดำก็คือตัดกับ ขอบข้างนอกที่เป็น LED สีแดงก็คือ สวยครับ ผมชอบเลยตัวนี้ ชุดไฟหน้าด้วยกระจังหน้าด้วย โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับนะครับ เดี๋ยวไปดูสนามออฟโรดข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าการลุยทางโคลนเนี่ยหรือว่าทางกรวดนี่จะเป็นยังไงบ้าง นี่แต่ที่สำคัญคือลดราคาเกือบ5 ล้านแล้วเอามาลุยกันแบบนี้ฮะเดี๋ยวได้รู้กันนะว่าสมรรถนะเป็นยังไงครับ ก็ เป็นเส้นทาง ออฟโรดแล้วนะฮะก็เริ่มเข้าทางออฟโรด ก็ เราได้ปรับความสูงขึ้นนะฮะความสูงของตัวรถปรับระดับสูงขึ้นนะฮะแล้วก็รวมถึงกดตัวนี้ฮะ ระบบช่วยลงเนินนี่ฮะ Downhill Ascent เนี่ยฮะตอนนี้เราก็กดละ ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆครับตัวรถก็จะสูงขึ้นเพื่อให้รองรับกับสภาพเส้นทางที่เป็นหลุมมากขึ้นขรุขระมากขึ้นเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มาหล่อๆลุยไม่ได้แต่ก็ไปได้นะครับเนี่ยเส้นทางที่บนทางลาด เราก็ปรับความสูงลดลงได้เช่นกันครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยเพราะตัวนี้มันเป็นช่วงล่างแบบถุงลมแล้ว ก็แน่นอนครับนี่ฮะดูเส้นทางครับ เราก็ต้องค่อยๆไปไต่ไปไปได้เรื่อยๆฮะเนี่ยกำลังเหลือๆครับฮะแรงบิดตั้ง600แน่โอ้โห เพราะฉะนั้นไปได้เรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวครับแล้วที่สำคัญคือพอเข้า เส้นทางออฟโรดเนี่ยเรายังมีกล้อง ที่แบบช่วยดูข้างหน้าด้วยนะพอเรากดปุ๊บกล้องมันจะทำให้เราเห็นข้างหน้าชัดเจนขึ้นลองกดหน่อยนี่ฮะ มันก็จะเห็นข้างหน้าว่า พอด้วยตัวรถที่ใหญ่แล้วก็การมองเห็นข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนในกรณีที่เราต้อง ลงเนินต้อง ขึ้น เนินชันขึ้น ทางขรุขระสูงๆอะไรเงี้ยฮะเราก็เปิดกล้องมันก็ทำให้เราได้ มีมุมมองที่ดีขึ้นแล้วก็กะระยะได้ดีขึ้นเนี่ยข้อดีของเขาแล้วที่สำคัญตรงหน้าจอตอนนี้ก็ยังมี ตัวแสดง มิติของตัวรถณเวลานี้ว่ารถเราเอียงเท่าไหร่ องศาตอนนี้เอียงซ้ายเท่าไหร่เอียงขวาเท่าไหร่หรือว่าข้างขวาสูงเท่าไหร่ข้างซ้ายติดลบเท่าไหร่เนี่ยฮะถือว่าดีครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีตัว วัดระดับความสูงด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่กี่เมตรกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้โหแล้วตรงไหนที่เป็นเนินเราก็แค่ปล่อยให้เขาไหลลงพอรถเขาไหลลงเราก็ ระบบมันก็จะช่วยเนี่ย ตรงนี้ข้างหน้านี่เป็นทางลงเนินละเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตรงนี้เป็นทางลงเนินก็ถือว่าเส้นทางค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันแต่ว่านี่ฮะพอเราขับช้าปุ๊บ กล้อง360องศาเป็นแบบออโต้ก็จะติดขึ้นมา มันก็จะง่ายในการที่เราจะกะระยะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังตอนนี้นะฮะ นี่แล้วก็เราก็ พอเป็นทางลงเนินเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่ขับให้ตรงเท่านั้นเองให้ตรงเส้นทางแล้วเราก็ ตั้งหน้าให้ตรงล้อให้ตรงแล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยเลยฮะ นี่ฮะสัญญาณก็จะดังขึ้นมาแล้วก็ระบบตัวช่วยการลงเนินก็จะแสดงขึ้นมาที่นี่ด้วยครับ บนหน้ากระจกด้านหน้าสะท้อนกระจกด้านหน้าขึ้นมาด้วยฮะ นี่ฮะเขาก็จะแสดงให้เราเห็นเขาก็คอยช่วยเบรกตื้อเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะปล่อยอย่างเดียวแล้วก็ประคองพวงมาลัยให้ตรงเท่านั้นนะฮะ เนี่ย Hill Ascent ฮะ ถือว่าโอเคมากเลยครับ พอทุกอย่างเข้าที่เราก็กดคันเร่งพอกดคันเร่งระบบก็ปล่อยแต่ถ้าเกิดเรายกขึ้นอีกแล้วมันยังลงเนินอยู่ ระบบมันตรวจจับได้ว่าคือมันเป็นทางลงเนินที่มันเร็วเกินไปมันก็จะช่วยชะลอฮะชะลอ ระบบเขาก็ทำงานทันทีถือว่าเร็วนะระบบทำงานเร็วมากครับตรงนี้ฮะ นี่ขนาดเนินที่แบบลงมาแล้วพอเราแตะคันเร่งก็ไปได้ฮะปึ๊บ แต่ว่าพอเรายกคันเร่งปุ๊บแล้วมัน ตรวจจับเจอเนี่ยฮะเบาอีกฮะเบาเบรกไปครับ โอ้โหตรงนี้หลุมลึกมากฮะ หลุมลึกเชียว เป็นทางน้ำฮะ กันชนก็ ผ่านได้นะ มุมไต่มุมจากเขาก็โอเคนะ ระบบ X-Drive เขาพอรู้ว่าล้อไหนฟรีเขาก็จับเลยทันทีเลยปุ๊บ ผ่านได้ผ่านได้โอเคสบายสบายฮะ ไปได้ แต่ว่าก็เป็นออฟโรดประมาณนี้นะถ้าเกิดเยอะกว่านี้ก็ไม่ควรผมว่านะ <laughs> ถ้าจะเอาไปลุยขนาดนี้ก็ไม่ควรเท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้ให้เห็นแล้วว่าคือสมรรถนะเขาไปได้จริงๆฮะเดี๋ยวจากนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองนี่ฮะสลาลอมสนามออฟโรดไปแล้วครับ มันมาก โอเคมากเลยฮะ ช่วงล่างมันมากๆดีมากๆครับ เดี๋ยวเราไปอีกรอบฮะรับรองสนุกแน่ครับ เมื่อกี้เราลองปิด traction ด้วยนะปิดครึ่งหนึ่ง อีกรอบนึงเราจะลองเปิดหน่อยไหม ผมว่าเดี๋ยวลอง เปิดระบบดีกว่าเมื่อกี้ปิดไปแล้วพอปิดปุ๊บกับแรงบิดที่มันมากขนาดนี้ฮะกับแรงบิดของ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ที่มันทำงานร่วมกับแรงม้าผมว่ามันสไลด์อ่ะ มันท้ายปัดออกเยอะมาก ค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ เดี๋ยวลองไปครับ เดี๋ยวลองรอบนี้เดี๋ยวเราลองเปิด เมื่อกี้เราลองแล้ว ก็ ถือว่าระบบตัวช่วยของเขาค่อนข้างดีฮะทันทีที่รถเสียอาการเนี่ยก็คือระบบช่วยเลย ไม่ต้องลีลาเลยฮะก็ประคองได้ถือว่าเป็นขับได้ง่ายขับได้สนุกครับต่อให้คนที่แบบไม่ชอบสไตล์นี้แต่ว่าเห็นรถใหญ่ๆแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่ามันควบคุมง่ายครับพวงมาลัยก็เบาอะไรก็เบาทุกอย่างผมว่าค่อนข้างโอเคฮะถือว่าผ่านครับ เมื่อกี้ ไปทดสอบมาแล้วครับไปลุยมาแล้วครับบนเส้นทางทั้งออฟโรดแล้วก็ on-road ฮะสุดท้ายแล้วก็คือ character ของ BM ยังอยู่ครบถ้วนครับก็คือได้ทั้งเรียบและลุยไม่ว่าจะรถเล็กหรือรถใหญ่สมรรถนะ จะต้องแรงปราดเปรียวเร้าใจนี่ฮะ X5 มาแล้วครับนี่ฮะ X5 45e นี่ตัวนี้ M Sport ด้วยช่วงล่างเป็นแบบถุงลมเมื่อกี้ได้ลองลุยดูแล้วโหมันนุ่มมากครับแล้วก็ที่สำคัญคือสมรรถนะนี่ต้องบอกว่าเหลือๆเป็นรถที่ขับง่ายขับมันขับสนุก ถ้าอยากได้ทางราบแบบสบายๆก็ไปได้ง่ายๆเหมือนกันครับเพียงแต่เราเลือกโหมดให้ถูกต้องกับสิ่งที่เราต้องการต้องใช้ฮะแล้วที่สำคัญคือตัวนี้เป็นตัวประกอบไทย ราคาก็เลยถูกลงมาออปชั่นจัดเต็มเขาบอกว่าขาดไม่กี่อย่างเท่านั้นเองก็คือถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดละราคาแค่4ล้าน999ถอนพันเนื้อ5ล้านถอนพันครับนี่ฮะตัวนี้ถ้าคุณอยากได้ก็นี่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวเก่าแล้วราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลขึ้นนะฮะตัวประกอบไทยนี่ถือว่าโอเคมากครับใช้ได้ยอดเยี่ยมส่วนดีไซน์เราก็เห็นกันไปแล้วว่าดีไซน์ของเขาภายนอกจะดูแข็งแรงแข็งขันมากขึ้นฮะ121 นิ้วพร้อมกับปั๊ม ที่เป็นแบบ M Sport โอ้โหยังไงก็เท่ผมเห็นกี่ครั้งก็ยอมรับได้เลยว่าผมยังชอบอยู่ฮะยังชอบอารมณ์การขับชอบ feeling ของ BM เนี่ยฮะและที่สำคัญเมื่อกี้ได้ทดลองขับไปเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นการเปิด traction ปิด traction ซึ่ง traction control เขาบอกว่ามันปิดได้ทั้งครึ่งหนึ่งแล้วก็เต็มระบบเพราะฉะนั้น คุณเลือกเอาฮะว่าอยากได้แบบไหนแต่บอกได้เลยว่าสนุกมากฮะยิ่งถ้าคุณได้เรียนรู้กับเขาเนี่ยแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าเป็นรถใหญ่ที่ ขับสนุกเป็น SUV ที่ไม่น่าเชื่อฮะ นี่ฮะผมมาทดลองแล้วก็ยังยืนยันว่าผมยังชอบอยู่เหมือนเดิมครับ X5 ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้ครับ